สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์ริมน้ำตกนะครับผมนะฮะเราจะไปแคมป์กันที่ภูธาราแกลมปิ้งอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะร้านเด็ดกันก่อนนะฮะเป็นร้านนี่เลยครับภูนางฟ้านะฮะเป็นร้านคาเฟ่นะครับทางผ่านนะฮะอยู่อำเภอสีคิ้ว ติดกับลานกางเต็นท์ททบห้าเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีมากๆนะฮะ ข้างในก็จะขายเค้กขายน้ำขายกาแฟขายทุกอย่างนะฮะ ก็เนี่ยครับบรรยากาศดีมากๆนะฮะ ก็เราก็มาแวะร้านนี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากไปนะฮะก็เชิญได้เลยนะครับอยู่ที่แถวแถวลานกางเต็นท์ททบห้านะครับเป็นคาเฟ่ วิวสวยนะครับ ก็ลองไปกันดูนะครับผมนะฮะ เดินทางกันต่อครับไปที่อำเภอมวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีครับเราได้มาแวะร้านตำนานไก่ย่างครับก่อนทางขึ้นน้ำตกนะฮะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ซื้อไก่ครับเราซื้อเป็น หมูหันนะครับตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าทางก็สะดวกนะครับไม่ยากอะไรเลยนะฮะมาถึงแล้วนะครับ นี่น้ำตกก็จะ ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะกางเต็นท์นะครับริมน้ำตกแบบนี้นะฮะ น้ำตกก็จะเป็นชั้นๆนะครับ อากาศก็ร่มรื่นนะแต่ตอนเรามาเนี่ย น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับเพราะว่าเรามาตอนฝนตกพอดีนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ย น้ำที่นี่จะเขียวใสนะฮะ น้ำก็ผมว่าโดยรวมก็น่าเล่นนะฮะ นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับที่หลายๆคนมากางกันนะฮะแล้วก็ที่นี่ก็จะมีหมูกระทะนะครับจำหน่ายนะฮะแล้วก็มีร้านขายอาหารตามสั่งนะครับมีไก่ย่างนะครับส้มตำ มีทุกอย่างครับชุดกางเกงเสื้อใครไม่ได้เตรียมเอามาเล่นน้ำนะฮะ ก็มาซื้อได้มีห่วงยางให้เช่าครับนี่ครับก็เป็นลานกางเต็นท์ริมน้ำแบบนี้นะฮะของเราก็จะอยู่จุดนี้ครับ ก็จะอยู่ชั้นสองนะฮะเรามีรถยนต์มาจอดด้วยนะครับชั้นหนึ่งก็จริงๆก็เต็มนะแล้วเขาก็อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงนะฮะสุนัขเข้ามาได้แต่ว่า อย่าให้ไปรบกวนเต็นท์อื่นหรือว่า นักท่องเที่ยวท่านอื่นนะครับให้อยู่ในบริเวณเราเนี่ยครับก็มีต้นไม้ปกคลุม เย็นสบายนะ อากาศนะฮะลงมาแช่น้ำก็ น้ำนี่เย็นมากนะฮะ แล้วตอนนี้ตอนที่ พวกเราลงก็ฝนก็ปล่อยๆด้วยนะฮะ แถวบ้านเรียกละลืมนะครับฝนก็ละลืมด้วย แล้วก็มาแช่น้ำแบบเย็นสบายนะฮะ น้ำก็เขาบอกฝนตกน้ำจะขุ่นแต่ผมก็ว่าไม่ได้ขุ่นเท่าไหร่นะก็ ก็ยังใสอยู่นะครับ นี่คุณเต๋าก็มาด้วยนะฮะ นานทีได้แช่น้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนแอ่งครับเป็นชั้นลงเรื่อยๆเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นลงมานะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับนี่ก็เป็นจุดที่เรากางเต็นท์นะครับ วันนี้เรามากางกันสี่หลังนะครับ กางเรียงกันนะฮะอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะตอนกลางคืนนะฮะก็ต้องมีพัดลม นิดนึงนะครับ แล้วก็ก่อไฟนะฮะเอาควันไฟนะฮะไล่ยุงสักนิดนึงครับ นี่คืออาหารรอบดึกครับ มาม่านะฮะช่วยคุณได้รอบดึกนะฮะไม่ได้มาคนเดียวครับมากันเป็นทีมครับ ปึ้งนี่ไง แม่ แล้วเราก็มายืน ฟังเสียง น้ำตกฮะบำบัดตอนกลางคืนนิดนึงครับเงียบๆครับ เป็นธรรมชาติบำบัดสักนิดครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอตัวเข้านอนก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนเช้ามาถ่ายใหม่ครับผม เช้าแล้วนะฮะสวัสดียามเช้าเราก็ตื่นสายอีกตามเคยนะฮะ เป็นปกติครับ ตอนนี้ก็ นะฮะบรรยากาศก็ประมาณเก้าโมง สิบโมงนะฮะประมาณนี้ แล้วเมื่อคืนเราก็ กางเต็นท์ นะฮะอยู่จุดนี้นะครับ เราก็นั่งกินอยู่กับ จุดนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะบรรยากาศรวมๆที่นี่ ภูธาราแกลมปิ้งนะฮะอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ใครอยากมาก็ค่าใช้จ่ายก็จะมีค่ากางเต็นท์นะฮะสองร้อยบาทต่อหลังนะครับหรือถ้าใครไม่มีเต็นท์มากางเขาก็มีเต็นท์ให้เช่านะฮะที่เขากางไว้แล้วนะฮะ ก็ สวยแล้วก็ลองมาติดต่อสอบถามดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนั้นก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ